ถามโครงการนี้ถาม แต่ละคนนี่ยกมือได้หลายครั้งนะคะเจ้าคุณพ่อนี่อยากได้สามโครงการในใจอ่ะยกมือโครงการโครงการแรกที่หนูอ่านไปยกมือโครงการที่สองยังไม่อยากได้ดอกว่ายกโครงการที่สามเอออยากได้เราค่อยยกบางทีแล้วค่ะ ซึ่งแต่ละคนยกมือได้หลายครั้งนะคะแล้วก็ยกแต่เทียเดียว แล้วก็แต่ละโครงการเนี่ยหนูก็สินับให้พี่เพิ่นนับ โดยจะเอาคะแนนคะแนนจากจากยกมือเนี่ยโครงการไหนคะแนนสูงสุดนะคะเป็นโครงการแรกนะคะเนาะ ซึ่งในเต็นท์นี่สิรบกวนพี่ล้านเด้อค่ะ ฟังฟังคุณฟังพี่น้องเต็นท์ตั้งแต่ อันคุณเลิกน้ำไปหอดคุณ อันพี่ซักนับให้หนูเนี่ยเด้อค่ะ พี่ซักนับให้หนูเนี่ย หอดหอด
นำไปสอง
แต่ต้นขามหมดละค่ะมารวมกันไม่ค่อยว่าสับสนนะคะเนาะอ่าเดี๋ยวหนูสิอ่านให้ฟังทั้งหมดนะคะเด้อโครงการก่อสร้างถนนคอสรจากบ้านนางเบญจมาศถึงปู่ตาเก่าหูแล้วค่ะเนาะอยู่ไสโครงการ
อันข้างหลัง ด้านทิศตะวันออก
โครงการก่อสร้างขยายสะพานข้ามลำห้วยแอกใต้นี่หูจักเนาะ โครงการก่อสร้างคลองส่งน้ำพร้อมถนนดิน จากฝายน้ำล้นถึงนนกระยอมหูจักเนาะค่ะเนาะ อ่า โครงการก่อสร้าง
ไปน้ำล้นถึงดอนกระย่องว่าเออ
ถนนคอสรจากน้ำประปาใหม่ถึงบ้านนางเบญจมาศ ถูกต้องเนาะเคยหูจักเนาะค่ะ โครงการขยายเขตไฟฟ้าจากนาอบตเปลี่ยนถึงนาพ่อสม โครงการก่อสร้างถนนคอสรจากนา จากหน้าปู่ตาเก่าถึงสวนพ่ออยู่
อันนี้เสนอใหม่วังนี่
ค่ะ โครงการก่อสร้างถนนคอสรจากศาลปู่ตาถึงมุมโรงเรียนหรือว่าหน้าบ้านอาจารย์ประทวน
อันนาโรงเรียนที่มันมันเหลือจากที่สามปีนี่
ค่ะ ที่นี่เห็นทุกโครงการแล้วก็อยุใสเนาะค่ะเนาะแต่นี่หนูจะถามทุกโครงการเด้อ ฟังนะค่ะหนูจะถามว่า โครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง จนต้องให้ทำเป็นอันดับแรกไหมถ้าคิดว่าให้เป็นอันดับแรกยกมือ โครงการไหนหนูก็จะใช้คำถามคำเดิมว่าให้เป็นอันดับแรกว่า แล้วดูว่าโครงการไหนมีเสียมีมีการยกมือหลายที่สุดโครงการนั้นเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามตามมาด้วยค่ะ
อันนี้มันวิ่งได้ด้วยล่ะ อันนี้วิ่งได้อยู่อันนี้มันโคตรอยู่ตมน่ะย่าง
อ่ะฟังด้วยค่ะ โครงการ
อันนี้มันของประเทศไทยเนาะ
โครงการก่อสร้างถนนคอสรนะคะ จากบ้านนางเบญจมาศถึงปู่ตาเก่า โครงการนี้ใครคิดว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ อ่า
ใครอยากได้
ยก
ยกยก
ใครอยากได้เซ็นเซ็นบ้าน
ยกไว้ยกค้างไว้นะคะยกค้างไว้
บ้านนั่งเบญจมาศ
ใครอยากได้ยกมือนะคะ ยกมือค้างไว้
เอามันก็วิ่งไปทุกคนแหละอยู่แล้วกันน่ะมอไซค์วิ่งดูจะตายเดี๋ยวนี้
ใครอยากได้เส้นนี้เป็นอันดับแรกยกมือค้างไว้ เท่าไหรค่ะพี่ซัก หนึ่งหนึ่ง
เป็นสามสาม
โครงการต่อไปนะคะโครงการต่อไปฟังอีกเด้อ
ฟังอีกเด้อฟังเด้อ
โครงการก่อสร้างขยายสะพานข้ามลำห้วยแอกใต้เอาใครอยากใครเห็นว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งแล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค้างไว้นะคะยกมือค้างไว้
สะพานสายน้ำล้น
ยกมือค้างไว้นะคะ
แปด
อะไรค่ะ ตอนนี้เอามือลงค่ะ
สิบเด้ แปดบวกสิบสิบแปด
อ่าโครงการต่อไปเลยค่ะโครงการก่อสร้างคลองส่งน้ำพร้อมถนนดินจากฝายน้ำล้นถึงโนนกระยอมนะคะโครงการนี้ใครคิดว่ามีความสำคัญและจำเป็นแล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค้างไว้ค่ะ
สายน้ำล้นถึงดอนกระยอม
ยกมือค้างไว้นะคะ
ถึงของเก่า ถึงดอนกระยอม
อ่ะโครงการต่อไปนะคะ ฟังนะคะโครงการก่อสร้างถนนพสลจากน้ำประปาใหม่ถึงบ้านนางเบญจมาศใครคิดว่าโครงการนี้มีความสำคัญและจำเป็นแล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ
ปลาปลาใหม่ถึงน้ำ
ถึงจากน้ำประปาใหม่ถึงนางเบญจมาศบ้านนางเบญจมาศนะคะ ยกมือค้างไว้นะคะ
ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองบวก บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้า
อ่ะโครงการต่อไปด้วยค่ะโครงการขยายเขตไฟฟ้าจากนาอบตเปลี่ยนถึงนาพ่อสมนะคะโครงการนี้ใครคิดว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ไฟฟ้าไฟฟ้าไปไฟฟ้าหมูหนุ่ม
แล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ อ่ะจากเขตไฟฟ้า โอ้ยนี่นั่นเอา
เล็กหน่อย
เอาแม่ยกมือไว้เอานายกบ่ ยกยกไว้ค่ะ
ครับ
ยกไว้ค่ะยกไว้
หนึ่งหนึ่งหก เป็นสิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งบวกหก
โครงการต่อไปนะคะโครงการก่อสร้างถนนพสล จากหน้าตาปู่เก่าถึงสวนพ่ออยู่โครงการที่คุณยายเชยเสนอเมื่อกี้นะคะอ่ะ
ยายยายเหรียญยายเชย ยายเหรียญ
ยายเหรียญยายเหรียญ อ่ะโครงการนี้นะคะใครคิดว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งจนให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ
ทางอ้อมบ้านนู่น
ครูทำไปเลยค่ะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ฝั่งนู้นได้เท่าไหร่คะ ฮะ หนึ่ง
สิบสี่เอาท่อกันแล้วยี่สิบแปด สิบสี่บวกสิบสี่ ยี่สิบแปด
โครงการสุดท้ายเลยค่ะโครงการก่อสร้างถนนคสล
ถนนนานาโรงเรียน
จากศาลปู่ตาถึงมุมโรงเรียนหรือบ้านอะไรประทวนซึ่งเป็นต่อจากปีนี้นะคะเนาะโครงการนี้ใครบอกว่ามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งแล้วให้ทำเป็นอันดับแรกยกมือค่ะ
ครับอันนี้อันนี้ต่อต่อจากปีหน้าหน้าโรงเรียนน่ะ สองเก้า สองเก้าสองห้า เป็นห้าสาม สองเก้าเด็กห้าสี่ห้าสี่ อันนี้หลายมุม
เก็บเก็บแก้วออกหน่อย
อ่ะสวัสดีครับท่าน
ครับ
ครับ เดี๋ยวก็รู้ผลว่าโครงการปีหน้าจะได้อะไร เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมอยู่
อ่าเสร็จแล้วค่ะโครงการจากเวทีประชาคมปีนี้นะคะได้มติเป็นเอกฉันท์แล้วจากเสียงของพี่น้องบ้านเขาเองนะคะเสียงส่วนใหญ่เขาให้โครงการไหนเป็นโครงการก่อสร้างอันดับแรก อาจจะถูกใจหลายๆคนและอาจจะไม่พอใจคนบางคนแต่เราก็ต้องยอมรับเสียงข้างมากนะคะเนาะจากการออกเสียงของพ่อพี่น้องบ้านเรานะคะเนาะ
เอาอ่านเลย
ซึ่งมติที่ประชุมมื้อนี้บอกว่าโครงการที่ทำเป็นอันดับหนึ่งของปีห้าเจ็ดคือโครงการก่อสร้างคสลจากศาลปู่ตาถึงมุมโรงเรียนนะบ้านกระทวนนะคะต่อจากโครงการปีนี้นะคะเนาะเป็นโครงการที่หนึ่งของปีห้าเจ็ดนะคะส่วนโครงการที่สองปีห้าเจ็ดคือโครงการก่อสร้างของคสลจากบ้านนางเบญจมาศถึงปู่ตาเก่านะคะเนาะอันนี้
อันที่สอง
อันนี้เป็นโครงการที่สอง
เป็นโครงการที่สอง ส่วนปีห้าแปดมีสามโครงการโครงการที่หนึ่งคือโครงการก่อสร้างของคสลจากน้ำประปาใหม่ถึงบ้าน
เรียนไปสอง ใครจะได้
นางเบญจมาศนะคะเนาะ
ปีห้าเจ็ด
โครงการที่สองคือโครงการก่อสร้างคลองส่งน้ำพร้อมถนนดินจากฝายน้ำล้นถึงโนนกระยอง แล้วก็ โครงการที่สามคือโครงการก่อสร้างของคสล จากหน้าปู่ตาเก่าถึงสวนพ่ออยู่เนาะค่ะเนาะมีคุณย่าเหรียญมือเสนอส่วนปีห้าเก้ามีโครงการก่อสร้างขยายสะพานข้ามลำห้วยแอกนะคะแล้วโครงการขยายเขตไฟฟ้าจากนาพ่อเปลี่ยนถึงนานาพ่อสมนะคะเนาะอันนี้คือโครงการที่เขาสรุปไปเมื่อกี้นี้นะคะเนาะจำไว้นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วฝ่ายแผนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอย่างยิ่ง
ครับ แล้วก็ว่าบ้านเรานี่ได้โครงการแรกก็คือ ถนน ถนนคอนกรีตหน้าโรงเรียนจากหลังศาลปู่ตา มาหน้าโรงเรียนมาต่อกับอาจารย์บ้านอาจารย์ประทวนพ่อประทวน ครับ ของปีหน้า